3 ออกแล้ว
มึงใจเงี้ยนู่นน่ะ มึงไอ้นี่เงี้ยแล้วก็จับ
โอ้โห พวกเราคือสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน พวกเราคือสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน เราคือสัตว์ประหลาด ที่คอยอ้าปากอยู่ งำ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  ฮ่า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  พวกเราคือสัตว์ประหลาด เพื่อน ว้าฮ่าฮ่า ฮ่า นี่มันส่งอะไรมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะพวก แต่ยังไงก็ต้องยังไงวะ ยังไงก็ต้องลุยแล้ว
เข้าปากเลย เข้าปาก อร่อยปะ นี่อร่อยปะ
เอาแม่งเลยดีวะ ว้า งำงำ เออ ไปนี่ไอ้สัตว์ งำ ไอ้แตงโม งำ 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 เกลายต่อไป อย่า ฉันจะซีเรียส ไม่ได้แตงโม ตายสองตัวเรียบเลย รีบมากันเลยพวก
เอา มันไปแล้วบอก
อะไรวะ แกจงไปด่านต่อไปซะ เออ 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 ด่านต่อไป ตึง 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 ตึง
เออ เอาไปเลยนะมึง ตามงาน
ว้า
ว่าแตงโม ว่าแตง ว่าก่อน ว่าก่อนแตงโม
ว้า
ว่าก่อน เอ้ย เอาไปแล้วก็เอาไปตัดไม้เนี่ย เรื่องใบพัดนี้
ว้า จ้า ได้เวลาแล้วสินะ กับกาลาพิศวงตอนที่ 13 ที่ได้เสียต้องเสียชีวิต
เรื่องราวพังเลยอะยิ่งเล่นเดี๋ยวนี้เว้ยกูหยิบลูกซองมาก่อนเนาะ
แก
คือดูต้องมันยังบอกประกอบอยู่ผัด ดูไม้นั่นมาแผ่นหนึ่ง
ไม่มีวัน
ดูไปเลย
หนีออกไป ที่นี่เด็ดขาด
อีกแล้ว เดี๋ยวดวงดี
แล้วมันมีปัญหาอะไรวะ
เอาแค่นั้นเอาแค่นี้
กูจะหนี
เฮ้ยเอาขันเอาขัน
มึงได้ยินเสียง
มึง กูจะหนีว่ะ มันมี
อะไร
กูจะหลบหนี ขอให้เล่นกับพวกมาสนุกไว้กันแล้วกันนะ
เอาไปยี่หยด หัวมาเหมือนเพื่อนเรือเลย
ไอ มาเจอกับกูซะหน่อยก็มาดิวะไอ้สัส กูเบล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  ไอ้แตงโม สกูเบลเบลเบล มึน ตามเพื่อนกูสกูเบลเบล ค่อยหัวไอ้หัวต้นทอง
แอปแอป
เรื่องเคยคนกำจัดได้สบาย พวกเราไม่อยากกันผลไม้ นี่คุณลุงเข้ามาในเกมนี้เลยเหรอวะ
ดอก
เออ
ดอก หอยรอด หอยรอด
เกมโดนทุกคน
มันเอาสู้แบบเอง
มาแล้วมาแล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน ย่า ตายซะเป็นไอ้โคตร
ความใจแข็ง
เอ้ยก็ไปอยู่แล้วผีนี่หว่ากูสัตว์ตีนหมาไม่มีตีนแตกแล้วนะ หน้ากูด้วย
ไอ้นี่ค่ะน้อง
ไอ้เจ้าต้นกระบองเพชร ได้เวลา ปอกสุด อ้า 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 อ้าเจ้าเจ้าเจ้า
วานมา
ไอ้แกโลกิตเปียง อาจิบจิบจิบ อ้าวนี่แค่ พลังควบคุมบูรณะ
ดึงบ่ดึงบ่ดึง
โอ้ย ทิ้งตาหู โอ้ เอ้ย ฟักทองฟักทองฟักทองตีกำลังกายอย่างเท่ ฟักทองฟักทองตีกำลังกาย ฟักทองกระเด็นไปอย่างเท่ฟักทองตกลงพื้นอย่างเท่ ไปเลยวะ เออ ไอ้แอปเปิ้ลเป็นอะไรของมึงวะ แอปเปิ้ล
เอาลงไปในเรื่องน้ำด้วย คือต้องลงไปในห้องน้ำ เอามึงทำมา
รู้สาเหตุท่านกระบองเพชรได้ถูก เข้าสิง อันที่เรียบร้อย
ถามดิ
ต้องสูงอะไรเนี่ย
แต่ทันนั้น
ไปมาเยอะ
ไททัน ทีวี แมนก็ได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ซัดหน้าไอ้กระบองเพชรหลบเข้าไปหนึ่งที ก็จะทุบหน้ามันก็ที่ให้กระบองเพชร จะบินหนีหายไปในความมืด ทีวีแมนไม่รอช้าบินตามไป ทีวีทีนั้นจะตัด จบลงไป ยอบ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 
เอาทางมึง
จังหวะนี้ ไททันที่เข้ามาใหม่เพียบ
แม่บอกว่าเฮ้ยบอยคนอยู่ดีว่ะ
ไททันโครงกระดูกบูรณะ ก็ได้ปรากฏ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวขึ้นมา
มาดิมาดิยังอ่ะ
วิ่งเข้าใส่
ของพูดดี
ไททันทีวี
เขา
หวังจะปิดฉากไปด้วย พยายามวิ่งไปหาไททันทีวี
นี่เจียบอกแค่ไหน
ไททันทีวีไม่รอช้า เจอกับท่านกระบองเพชรที่กำลังอยากฆ่าไปฉากเลย
ทันสีมันกูดีกว่า
ท่านกระบองเพชรนั้นได้ซัดหน้าไททันทีวีอย่างเมามัน จอทีวีแบบนี้ จู่ไอ้พวกนี้มันก็ได้โผล่ขึ้นมา
แล้วก็บอกคุณก้อนมาเพื่อบ้านใส่
ช่วย
ได้จังหวะมันเนอะ รำคาญเว้ย
ก่อนที่ จะวิ่งเข้าใส่
ว้ายรำคาญช่วยด้วย ไม่
ก่อนที่ มังกรอย่ายุ่งซัด
เจ้าพี่ว่างรำคาญ โอ้
ฟาดเข้าใส่อย่างจัง ไททันทีวี กับต้อง ถีบ
เขาชอบ
ขวานกระเด็นออกไป จนถึงกับกระเด็น
ตอนนี้
ลงไประเบิด
รำคาญเว้ย
บุกเว้ยคุยไป
ช่วยด้วย อีดอกไป
บอกมันเขาไปดู
เจ็ดโอ้โห เฮ้ยบุกซ่ากูตีมันให้ดูบุกนี้ตี
รำคาญว่ะ
มาตรงมัน บอกว่ามึงเข้าไปเลยเข้า
คันเป็นรอบข้างล่างมันก็ไม่อยู่นี่
สู้กับต่อไป
อ๋อ
แต่ในทันนั้น
รู้เลยว่าอยากอยู่เลย
ตัวนี้ก็ได้โผล่ขึ้นมา
แล้วยกมาไม่ดี
เอาขวาน แทงจอทีวีแทนทีวี
เขาไอ้ที่โดดนะ
จนแตก
ไม่โดดนะที่มันซื้อแค่ นี่ก็แบบว่านี่ก็
ตัวคือหัวหน้าที่เรียน
ที่ไปดัก
ที่แตกลง ที่
นี่กู
เรา
มึงต้องไปเอาอันนั้นดู
เจอโดนผู้สิทธิ์
มึงอยู่ในดินตั้งนั้นไหมมึงเอาไว้น่ะ
ที่เราจะบินหนีหายไปในความมืด
ขาวขาวค่ะ ขาวขาวไหม
และมีการปรากฏตัวของ
อันขาวขาวมึงนั่นน่ะที่มึงเลยมาน่ะ
ไททันทีวีแมน อีกเลย
อันนั้นเอาไป มึงต้องเอาไปเปิดห้องนั่งนะมึงต้องเอาไปเปิดแม่
แล้วจาก ก็วิ่งมา
ต้องไป
แต่เป็นจังหวะที่
แค่
แมนนั้นได้เอาคุณสิทธิ์ออกมา
เดินไม่อีกด้วยเดินไม่อีกด้วย
ซึ่งกลสิทธิ์ จะเป็นไปไม่ได้ก็คือ
บอ ลงไปได้นะถ้าแม่มึงหนีทำแม่ตาย
ปรสิตด็อกเตอร์สกิบิดี้ทอยเล็ตก็ได้ตบปรสิตตายหาไปที่สุด พอได้ไอตัวคีแล้วนะผม ไม่พอใจกับ ท่านทีวีแมนเป็นอย่างมาก
ของแต่งเลย
ได้เอาขวานออกมา ฟันให้กระบองเพชรอย่างจังเลยนะผม ฟันเขายับเลยนะผม ฟันให้กระบองเพชรเดี๋ยว ที่นั่นเนี่ยกระบองเพชร หวังเหมือนว่า คนจะหวังว่าท่านทีวีแมนอาจจะกลับมา
เหี้ยละ
แต่คนที่คนอาจจะยินเสียงว่าคนตะโกน
มาเราก็รีบเอาเองนะ
แต่ผม หลังบ้านผม มีคนโตกันเยอะแล้วก็มีคนเสียงดังกันมากครับผม ระวังไว้ให้ดีนะเดี๋ยวผมจะมาประกวดในคลิปสั้นนะ เฮ้ย ตายซะมึงอ้าวมันหายไปไหนวะ
มึงเจอบอท้อง
ชิคโก้เบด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 ชิคโก้เบดเบดเบด
มึงเจอบอท้องไปเบอร์ท้องอ่ะ มึงเจอบอ
เอ้ยอยู่แล้วไปหนีไปด้วย
นี่
ฝากไว้ก่อน
ท้องตาย
หินไป
มองมันมองไว้นี่ เอามองเห็น
ก็เบิดเบิดเบิดชิคโก้เบดเบดเบด ชิคโก้เบดเบดเบดชิคโก้เบดเบดเบด
มัน มึงขอทำแปลขอดูหน่อย
ชิคโก้เบดเบดเบด ก็เบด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 ชิคโก้เบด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  เบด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 ชิคโก้เบด